เฮ้ ไปก่อนเลย อย่าเล่น
มีอะไร ใครจะไปแต่งด้วยน่ะ
สัญญาเขียนกันไว้แล้วก็อย่า
ไม่ปลอดภัยนะ
ปลอดภัยปลอดภัยนะคะ
ขอเชิญทุกท่านมาส่งดวงวิญญาณนางสาวอนิสาพันรอด
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่อย่า พูดโอ๊ย โอ๊ย อย่า อย่านี่เดินทางมันเป็นรางไหมเนี่ย
เอารถ
ปะโถ ทำเป็น อย่าพูดชื่อจริงนี่เมื่อกี้ไม่เห็นหรือไงรถเขาเปิดไซเรนไปเนี่ย
ทำไม
นี่แล้วยมทูตกำลังตามไปเลยแถวนี้ก็เต็มไปหมด เดี๋ยวเขาก็มารับ
เขาไปช่วยแมวแมวค้างบนต้นไม้
เออ
มึงชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออนิสา
ก็ดีจะได้ไปรอรับอานิสงส์
เป็นพี่น้องกัน
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะแต่งงานกับเธอละอย่ามาไอ้นี่เลย จ๊ะ
ใครจะไปแต่ง
อย่าแลมเลยตอนสะเสออื้อโพเมียเลยฮาเลย
อะไรขาว
ใจก็รงาเออ ฮาร์โกฮาระบาซากระเบ ฮาโกเบระบากะไซกาโกระบาจิตาโฮระฮาติมาริ อาทิงกระมหกลาปิทีปลาตีระโกปีตาบ โอ เออเออ งะเออ งะ งะเออ งะเออ
โอ้ยโอ้ยสะเทือน โอ้ยเงอะเออเงอะเออ เงอะอุ้ย
นี่พวกคุณเป็นใครกันเนี่ย
อ้าวดีความจำเสื่อมสัจภาพจะได้ไม่ต้องขอเรื่องนี้อีก กูเล่นซะจะเป็นบ้าไปแล้วเนี่ย
ติดกิ๊บอะไรก็เยอะแยะ
เจ็บไปเนี่ยเจ็บไปเนี่ยตีอ่ะ
โทษทีวันนี้ไม่ได้เล็งผมเลยเล็งกลางกระบาล
เพื่อเป็นอะไร
มันไปโดนพอดีเออร้องมีใครขอเพลงเหรอร้องทำไม
ไม่จริงอ่ะ เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวไหน ไม่ใช่
จะไม่ได้ไหม แบบ เอา
อ่าฉันยอมรับเป็นสามีเธอก็แล้วกัน
พูดจริง
พอใจยัง แต่ว่าไม่ต้องจัดงานแต่งงานหรอก เอาเป็นว่าทุกคนรู้แล้วมีสัญญาในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอ ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
ทำไมชอบทำอะไรที่มันยุ่งยากเหลือเกินนะ พูดถึงอ่ะมันไม่มีใครอยู่แล้ว เอาไปถึงแล้วนี่พูดกันแต่เราอ่ะ
เดี๋ยวหาให้ไม่เป็นไร
เพื่อ
เออนะ เออไอเปียก
เพคะ
มานี่สิจะยกเมียให้
ไม่ว่างเพคะแม่คนนี้ถ่ายรูปอยู่
คุณศรรามล่ะ
นู่นเลยนู่นศรราม
จะไปอยู่กับผมก็ได้เมียผมอนุญาต
นี่ดีมาใกล้ๆเนี่ย
เมียผมอนุญาตให้มีเมียหลายคน
เอ้ยจริงเหรอทำไมเมียใจดีขนาดนั้นน่ะ
อ่ะมันใจดีแต่ว่าต้องแยกกันนอน
ยังไงใครนอนไหนบ้าง
อีเมียน้อยนี่นอนโรงพยาบาล
อืมแล้วเมียหลวงอ่ะ
อีแก้วนี่นอนในคุก
อ้าวแล้วเบลอ่ะ
ไอ้เบลก็นอนในโรงไง
โรงลิเก
โรงเย็นนี่แน่ มีมันก็ฆ่าเอาสิไม่เอาแล้ว
งั้นยกให้ ยกให้นายแฉะก็แล้วกันไป ไป
ไปอยู่กับพี่เขา
ไปอยู่กับพี่แฉะเขา
พี่ เขาเป็นคนข้างรักลูกเขารักใครรักจริงคนนี้
ไป ไป
ย่า